ชีพจรลงทัวร์วันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาดินเนอร์กันที่ร้านอาหารริมทะเลบรรยากาศดีๆ อาหารอร่อย อาหารทะเลสดๆ ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเขารีวิวกันเพียบเลยค่ะ และที่สำคัญคือร้านนี้คุณต้องโทรจองก่อนนะ เพราะว่าถ้าคุณ walk in เข้ามาเนี่ยโอกาสที่จะไม่มีโต๊ะนั่งสูงมาก วันนี้ไฟทำการบ้านมาดีค่ะ โทรจองโต๊ะเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ไฟอยู่ที่ร้านริมผาลาภิน เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้นั่งโต๊ะโซนไหนกันค่ะ ไปค่ะ
ที่ต้องบอกว่าร้านนี้เขาเป็นซิกเนเจอร์ของย่านนี้ก็เพราะว่าร้านริมผาลาภิน เรียกว่าเป็นร้านวิวสวยเพียงร้านเดียวที่อยู่ติดเวิ้งชายหาดบ้านอำเภอเลยแหละค่ะ แต่ความพิเศษของร้านนี้นอกจากจะมีซีฟู้ดอร่อยอร่อยสดสดๆแล้วเนี่ย เขายังการันตีวิวสวยๆให้กับนักท่องเที่ยวที่มาทานอาหารภายในร้านอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ไฟอยู่กับผู้จัดการร้านริมผาลาภินแล้วค่ะ พี่สง่าสวัสดีค่ะ
ครับพี่ครับ
พี่สง่าขาเดินเข้ามาบรรยากาศดีมาก แล้วก็ ลูกค้าเยอะมาก ร้านนี้มีกี่โซนคะพี่
ร้านของเรามี step ทั้งหมดนะครับผมมันมีที่เดินเข้ามาจะเป็นสนามนะครับส่วนสนามเป็นโซนที่
ค่ะ
เป็น bean bag นั่งแบบกับเบาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็โซนที่เป็น ต้นไม้ นะครับที่เป็นโต๊ะ ส่วนมากเราจะให้เป็นในส่วนของกรุ๊ปทัวร์ที่จองเข้ามานะครับ
อื ม
คือกรุ๊ปทัวร์จะให้นั่งในส่วนของข้างบนทั้งหมด
ค่ะ
นะครับและอีกจุดหนึ่งที่ step เข้ามาข้างในก็คือเป็นโซนที่ช่วงหัวค่ำนะครับที่เราเปิด4
ค่ะ
โมงเย็น นะครับมันจะนั่งริมระเบียงไม่ได้เพราะแดดมันร้อน แดดทะเลมันร้อนจัดนะครับต้องนั่งที่โซนตรงใต้ถุนบ้านใต้หลังคาก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับในส่วนของ step ที่ลูกค้า ชอบนั่งที่สุดก็คือจะเป็นโซนข้างล่างสุดนะครับ
อ๋อ
ข้างล่างสุดจะเป็น
คือตรงที่เรานั่งอยู่แบบนี้เลย
ครับใช่ครับเป็นจุดที่อยู่ติดทะเลใกล้ทะเลที่สุดนะครับ
ค่ะ
นะในส่วนของ step ข้างบนที่ขึ้นไปอีกทีนึง
ค่ะ
ก็จะเป็นโซนของ area ที่ จะมองวิว ด้านกว้างได้มากกว่านะครับคือมองวิวของ
ค่ะ
จอมเทียน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ตรงเวิ้งชายหาดบ้านอำเภอ
ค่ะ อาหารรอเราอยู่แล้ว ให้พี่สง่าแนะนำดีกว่าว่าอะไรเป็นอะไรกันบ้าง อันนี้สีสวยมาก
อันนี้เป็นค็อกเทลนะครับที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
อันนี้น้ำอะไรคะ ค่ะ อืม
ไวโอเลตริมผา นะครับ
โอ้สวยมาก แล้วอาหารที่อยู่ตรงหน้าจานแรกเลย
คือเป็นที่อยากจะแนะนำช่วงแรกก็น่าจะเป็นพวกอาหารทานเล่นก่อนนะครับ
อาหารทานเล่นอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมจะเป็นพวกสลัดนะครับเป็นสลัดผลไม้กุ้งทอด
สลัดผลไม้กุ้งทอด
ครับผมเป็นผักผลไม้รวมนะครับแล้วก็กุ้งชุบแป้งทอดนะครับ
ค่ะ มาเป็นรูปหัวใจเลยค่ะ อืมกุ้งกรอบ น้ำสลัดอร่อยค่ะจานต่อไป
จานต่อไปก็จะเป็น ยำเรือล่มนะครับสำหรับ
ยำเรือล่มทำไมอ่ะ
ยำเรือล่มครับ เป็นสถานที่มันเป็นวางเป็นเวอร์ชั่นหลายๆอย่างแล้วก็มีพวกน้ำ จิ้มซีฟู้ดวาง
เรือมาล่มอยู่ในจานนี้ค่ะคุณผู้ชมขา
นะครับ
อือหือ อือหือ คุณขา ต้องมาและเมนูนี้คุณต้องสั่ง นอกจากอาหารทะเลจะสดแล้วอะน้ำจิ้มที่เด็ดมาก อร่อยมากเอาจานต่อไปเลยค่ะ
จานต่อไปจะเป็นนะครับ ห่อหมกมะพร้าวอ่อนนะครับเป็น
ห่อหมกมะพร้าวอ่อน
ครับผมห่อหมกคืออยู่ใน ลูกมะพร้าวครับเป็น
มันใส่อะไรบ้างคะเนี่ย
อาหารทะเลครับ
อ๋อเป็นอาหารทะเลโอ้โห
ครับผมมีกุ้งมีปลาหมึก
โหคุณดูกุ้งเขาสิ
นะครับหอยแมงภู่ครับ
นี่ค่ะ อืม เขามีเนื้อมะพร้าวอ่อนในนี้ด้วยอ่ะอาจารย์ต่อไปค่ะ
จานต่อไปจะเป็นกุ้งผัดพริกเผานะครับผม
กุ้งผัดพริกเผาตัวนี้ใช้เป็นกุ้งอะไรคะพี่สง่าคะ
ครับ อันนี้เป็น กุ้งลายเสือครับผม
อืม อื้อหือ เนื้อกุ้งที่เด้งมากอ่ะ อร่อยมาก อันนี้จะออกหวานๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้เผ็ดเลย มาจานนี้บ้าง
อันนี้จะเป็นตัวนี้เป็นไฮไลท์นะครับซึ่ง
นั่งตัวโตอ้าปากอยู่หน้าเราเลย อันนี้ไฮไลท์เลยเหรอคะ
ลูกค้าที่มาตัวนี้จะเป็นตัวเด่นคือเป็นปลากระพงทรงเครื่องนะครับ จะเป็นพวกน้ำยำรสชาติออก
อืม
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
ครับผมจะมีเม็ดมะม่วงมีก้านคะน้ามีอะไรประมาณนี้นะครับอยู่
คือสมุนไพรเขาเยอะมาก
ครับ
ทำไมเรายกให้จานนี้เป็นไฮไลท์ของร้านเราคะ
เพราะว่าที่มาของเรา น้ำยำของเรานี่มันจะผิดแปลกจากที่อื่น
ผิดแปลกเนี่ยพี่พูดอย่างนี้เราต้อง
คือหนึ่งปุ๊บ นะครับมันจะมีพวก
ชิมน้ำยำเลย
ตะไคร้มีเม็ดมะม่วงนะครับ
ค่ะ
ถั่วลิสงนะคลุกเคล้าเป็นน้ำยำน้ำ ซีฟู้ดนะครับ
อือหือ มีความสุข ก็จะบอกว่าร้านนี้เนี่ย ไม่ได้มีดีแค่วิวนะพี่สง่า พอได้มาชิมจริงๆอาหารเขาอร่อยมากคุณผู้ชมขา นี่เนี่ย น้ำยำเนี่ย โอ้โหคือเด็ดอ่ะ อันนี้เนี่ยรสชาติถึงเลยอร่อยวันนี้ฟินมากฟินกับ อาหารฟินกับบรรยากาศแล้วก็พนักงานที่นี่น่ารักทุกคนโดยเฉพาะผู้จัดการร้านค่ะขอบคุณพี่สง่าด้วยแต่ว่าก่อนที่จะขออนุญาตชิมหรือว่ากินอย่างเป็นทางการเนี่ยถามนิดนึงเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
อ๋อร้านของเราจะเปิด วันธรรมดานะครับเปิด4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
ครับผมครัวปิด5 ทุ่ม
ครัวปิด5 ทุ่ม
ร้านเราปิดเที่ยงคืนนะครับ
ค่ะอ๋อแต่ครัวเนี่ยปิด5 ทุ่มแต่ร้านเปิดไปจนถึงเที่ยงคืน
ครับผม ครับ ครับผมส่วนในเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเราจะเปิดตั้งแต่บ่าย
ค่ะ ค่ะ
2 โมง
แต่ว่าร้านนี้เนี่ยถ้าเราไม่จองคุณจะไม่ได้ที่ริมทะเลพี่คะ ทิ้งเบอร์ไว้แล้วค่ะเพราะว่าคนที่ดูเนี่ยอยากตามมาแน่นอนเบอร์ที่จะต้องโทรจองร้านนี้เบอร์อะไรคะ
038 ครับ
ค่ะ
235 515 ครับ
คุณต้องรีบโทรมาจองนะจ๊ะ อาหารก็อร่อยวิวดีแบบนี้สำหรับใครที่อยากจะมาลงทัวร์ตามฝ้ายนะคะ ชิมทั้งอาหารชิมทั้งบรรยากาศแบบนี้ ถ้ามาแนะนำนะคุณผู้ชม มาช่วงประมาณ6 โมงเย็น คุณมารอพระอาทิตย์ตกเลย ถ้าหน้าร้อนพระอาทิตย์มันจะตกช้าหน่อย คุณจะได้เห็นวิวฟ้าเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ แล้วก็ ชิลแบบนี้ สบายๆ วันนี้ขอสบายๆ กับบรรยากาศริมทะเลกับอาหารอร่อยๆ ก่อน ขอบคุณพี่สง่าค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ